เออเดี๋ยวต้องขอกุญแจเขาไปเอาโน้ตบุ๊กด้วย
ตอนนี้นะครับเราเพิ่งกลับมาจากการที่ไปออกกองครับ ไปถ่ายทำข่าว สกู๊ปของเราอะไรนะไอเนี้ยแอบฟังสกู๊ปขึ้นมา
ข่าวคุณคะสกู๊ปของเราคือ300 บาทอุปสรรคหรือ
วิกฤตอะไรนะ
โอกาส
อุปสรรคหรือวิกฤตใน
อุปสรรคกับวิกฤตมันเหมือนกันป่าวะ
ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปถามพี่วุฒิ
โคตรมืด ก็
อ๋อ
เป็นการออกกองที่ร้อนมากครับโคตรร้อนเลยอ่ะ
เราจำได้แล้ว
เฮ้ยแต่ในนี้เย็นนะ
เออ
ในนี้ถ้ามีลม
อันนี้คือเรากลับมากินข้าวที่ตึก10อะไรนะ
ใช่แล้วค่ะตึก15
ที่ไหน
ที่
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
yes
เสร็จแล้วตอนบ่ายเราจะไปทำอะไร
ไปทำข่าวต่อค่ะด้วยดูสภาพดิฉันนะ
ดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่คนแล้วค่ะแต่เช้านี้
ผม หน้าเริ่มแบบเริ่มเหนื่อยๆแล้วนะ เออ แต่คือเมื่อคืนได้เห็นทุกคนแบบแม่งประมาณตี 3นอนอ่ะพวกเราแม่งเที่ยงคืนกูนอนแล้วอะไร
ถูกต้อง
นี่เราตีหนึ่ง
มานั่งคิดใหม่ตอนเช้าเอาล่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย